แชร์คลิปใน YouTube ไม่ได้ มาดูวิธีนี้กันครับ ผมขอเข้าไปที่ YouTube นะครับ
YouTube รายการใหม่ 11 รายการ แต่2 YouTube แท็บปุ่ม
เมื่อผมเข้ามา
เล่นในทีวีหรือลำโพง
ที่ YouTube แล้วนะครับ ผมจะขอเข้าไปที่ช่องป้อนนะครับ
เทอร์เมินชุดลำโพงขยายสำรวจ ปุ่ม ค้นหา ปุ่ม ช่องค้นหากำลังแก้ไข ใบมันบ้านนาคำแนะนำประวัติการค้นหา ปุ่ม
สมมุติว่าผมจะเข้าไปค้นหาช่องใบมันบ้านนา
แท็บกลับ ปุ่ม 4 นาที และ 23 วินาที เอาลูกท่อลงจากรถ ใบ มัน บ้านนาทอ การดู 5 ครั้งทอ 2 วันที่ผ่านมา
อันนี้จะเป็นคลิปที่เอาลูกท่อลงจากรถ เนื้อหาเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับ
ไปที่ช่อง ปุ่ม 10 นาที และ 19 วินาที รถเครน ใบมัน บ้านนาทอ การดู 19 ครั้งทอ 9 วันที่ผ่านมา
อันนี้เป็นคลิปที่บอกว่ารถเครน ขอแตะเข้าไปดูที่คลิปนี้นะครับ
ขั้นตอนการทำของเขาเลยนะคะ
YouTube โปรแกรมเล่นวิดีโอกำลังโหลดวิดีโอจุดไข่ปลา
ใบมันถ่ายอยู่ไกลนิดนึงนะคะ
3 จุด หัว
เพราะว่าไม่กล้าที่จะเข้าไปนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆดูตามไปเลยนะคะ
โปรแกรมเล่นวิดีโอ หัวข้อ
สมมุติว่าผมต้องการจะส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ร่วมดูไปกับผม ผมจะขอปัดขวาไปหาปุ่มแชร์นะครับ
หยุดวิดีโอ ปุ่ม
อันแรกเลย
วิดีโอจะหยุดชั่วคราว และปรากฏที่มุมขวาล่างของหน้าจอ
ที่ปัดไปก็จะเจอปุ่มยุบวิดีโอนะครับ ผมขอปัดขวาต่อไปเลยครับ
เล่นอัตโนมัติเปิดอยู่ ปุ่ม แท็บปุ่ม คำอธิบายภาพ ปุ่ม การทำงานเพิ่มเติม ปุ่ม วิดีโอก่อนหน้า ไม่ให้เลือก กรอบลับ 10 วินาที ปุ่ม เล่น ปุ่ม รอไปข้างหน้า 10 วินาที ปุ่ม
ตอนนี้ผมแตะหยุดพักการเล่นวิดีโอไว้นะฮะ เพื่อว่าเสียงของวิดีโอจะไม่มารบกวนผมนะครับ ผมขอปัดขวาต่อไปนะครับ
วิดีโอถัดไป ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มวิดีโอถัดไป ผมขอปัดขวาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
เล่นไปแล้ว 33 วินาที จาก 10 นาที ปุ่ม เต็มหน้าจอ ปุ่ม ตำแหน่งแทร็ก 33 วินาที จาก 10 นาที สามารถปรับได้ รถเครน การดู 19 ครั้ง 9 วันที่ผ่านมา
ตอนนี้มาเจอตรงชื่อคลิปแล้วนะครับ
ขยายคำอธิบาย ปุ่ม แฮชแท็กเทคนิคการยกท่อขึ้นรถ ปุ่ม แฮชแท็กจัดระเบียบลูกท่อบนรถ ปุ่ม ใบมัน บ้านนา ผู้ติดตาม 1.26 พัน คน ปุ่ม
แล้วก็มาเจอช่องชื่อของช่องแล้วนะครับ
ติดตาม ใบมัน บ้านนา ปุ่ม
มาเจอปุ่มติดตามครับ
ความคิดเห็น 16 มาชมรถเครนด้วยคนจ้า
แล้วก็มาเจอช่องคอมเมนต์หรือว่าช่องป้อนความคิดเห็น เท่ากับว่าตรงนี้เราจะไม่เจอปุ่มแชร์เลยครับเพื่อนๆครับ วิธีที่ผมใช้อยู่อีกหนึ่งวิธีถ้าเกิดไม่เจอปุ่มแชร์อย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายบนเพื่อหาปุ่มยุบวิดีโอ
โปรแกรมเล่นวิดีโอ หัวข้อ ยุบวิดีโอ ปุ่ม
เมื่อเจอปุ่
วิดีโอจะหยุดชั่วคราว และปรากฏที่มุมขวาล่างของหน้าจอ
มยุบวิดีโอนะครับ ผมก็จะแตะ จึ๊กจึ๊ก นะครับ ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
YouTube รถเกรน บายมัน บ้านนา
เท่ากับว่าเราออกมาอยู่หน้าวิดีโอแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นผมใช้ 1 นิ้ว แตะ 2 ครั้ง โดยข้างหลังแตะค้างไว้ครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นผมก็ยกนิ้วขึ้น แล้วก็ปัดไปทางขวาครับ
บันทึกไปยัง playlist ปุ่ม ดาวน์โหลดวิดีโอ ปุ่ม แชร์ ปุ่ม
ตรงนี้ครับปุ่มแชร์ก็จะเจอแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วผมก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งตรงปุ่มแชร์
แชร์ในโพสต์
ก็จะขึ้นหน้าต่างการแชร์มาครับ
สร้างโพสต์ ปุ่ม ผู้ติดตาม 1.58 พัน แชร์ คัดลอกลิงก์ ปุ่ม ไลน์ ปุ่ม
สมมุติว่าผมขอเข้าไปแชร์ในกลุ่ม LINE นะครับ ผมก็แตะเข้าไปที่ LINE แล้ว ครับ
Navi icon close ปุ่ม Navi icon search แชร์กับ กลุ่มข่าวสาร และสาระ ACB Connect YouTube ปุ่ม
สมมุติว่าผมต้องการแชร์ไปยังกลุ่มที่ชื่อว่า YouTube ผมก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ YouTube ปิด ปุ่ม
หลังจากนั้นก็ใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายบน
เลือกหนึ่งหัวข้อ
บอกว่าเลือก 1
ปิด ปุ่ม เลือกหนึ่งหัวข้อ แชร์ ปุ่ม
แล้วเมื่อปัดมาใกล้ๆกับเลือก 1 ก็จะเจอปุ่มแชร์ ผมก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
แชท ปุ่ม แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
คลิปนี้ก็ได้ไปยังกลุ่ม ที่เราต้องการแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากเพื่อนเจอปัญหาว่าไม่สามารถแชร์คลิปวิดีโอใน YouTube ได้ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้ครับ